สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ก็มีพระบ้านพระเครื่องราคาเบาๆมาแบ่งปันพี่ๆกันนะครับ เป็นพระบ้านๆพระแท้พระสวย เหรียญแรกเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลก องค์นี้จะสร้างปี 2511 นะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อทองแดงชุบนิกเกิลนะครับ สภาพสวยเดิม พระดีปีลึกนะครับปลุกเสกพิธีใหญ่ เหรียญนี้ถือว่าเก็บได้ดีเลยนะครับ ยังคงสภาพสวยเดิมอยู่ นี่นะครับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยเรานะครับ พระพุทธชินราช สวยเดิมเลยครับ องค์นี้เอา 200 ครับพี่ๆ ราคารวมส่ง รับประกันพระแท้